สวัสดีค่ะ ความร่ำรวยทางวัฒนธรรมศิลปะประเพณีของคนไทยเรานะคะ ได้ถ่ายทอดจากบรรพบุรุษ เราจะมาดูกันค่ะว่า เรือนไทยอายุ 160 ปีค่ะ ภายในมีความงดงาม แฝงถึงคติการใช้ชีวิตที่อิงกับธรรมชาติอย่างไรบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ การได้มาพบหน้าค่าตาในหมู่ญาติมิตรนะคะ สร้างความสุข รอยยิ้มและเสียงหัวเราะค่ะ 4 ทุ่มกว่าละ เตรียมตัวนอนดีกว่า